อันนี้เด็กตูนค่ะ ไม่ใช่เด็กปัตตานี
เคยเป็นคนขับได้ใบขับขี่ยังไม่หมดอายุแต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเกิดช็อกกลัวมาก
<laughs> วันนี้แม่ก็พาเด็กๆร้านสังกพันธ์มาตรวจนะคะ
ซ้ายขวาไม่ได้จำเบรกกับอะไรนั้นไม่ได้อันตรายไง แล้วแบบใจคือฉันลืมหมดแล้วไม่รู้อันไหน
แล้วก็ <laughs> ค่ะ
เจ็บใจมากเลยลูกก็เล็กจะซื้อรถ ปัญญามีแต่ว่า
ร้อนแรงไม่มีไข้พี่เนาะ
ไม่มีใช่ไหมคะ
เราไม่มีไข้เดี๋ยวดูตาให้นะครับอุณหภูมิร่างกายสามสิบแปดจุดแปดนะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีไข้เดี๋ยวดูตาให้
เพราะว่าตาเขาเป็นอย่างนั้นพี่ว่าน่าจะบอดแล้วอ่ะ
ให้พี่ดูให้
เดี๋ยวพี่จับ พาขวัญ
ก็เกิดไม่กล้าขึ้นมาเฉยๆแบบแพนิคไปเลยอ่ะ
อ๋อ ตา ตาเสียแล้วพี่
น่าจะเสียแล้วนะคะ
ตาเสียแล้วพี่ตา คือพูดง่ายๆก่อนหน้านี้น่าจะอักเสบเยอะ
ใช่ค่ะ
อักเสบนานพี่แล้วแบบจนกระทั่ง
แล้ว
ตาเสียแล้วก็
ตอนที่พี่เอามาเมื่อวันก่อนอะตาวันเสาร์อะเขาเป็นหนองนะที่ตาน่ะแล้วพี่รักษาเบื้องต้นไปก่อนยาที่คุณหมอให้ไอเด็กชุดนั้นไปอะค่ะมันยังเหลือ
อืม ใช่ ครับ ครับมันก็เรียกว่าเป็นแผลหลุมที่กระจกตาจนอักเสบเยอะเนาะ
แผลหลุมลึกในกระจกตาใช่ไหมคะ
แผลหลุมอ่าแผลหลุมที่กระจกตาพี่ เป็นแผลหลุมกระจกตาครับ
ค่ะ ก็คือเท่ากับว่ามันเสียไปแล้วแน่นอนแล้วนะคะหนึ่งข้างเนี่ย
อืม คือเสียแต่ว่ามันก็ยัง
ว่องแว้ง
อืมยังแบบเห็นลางๆกันเนาะเสียไปแล้วแหละแต่ว่า
<laughs> มองเห็นแบบว่องแว้ง <laughs>
เราก็ต้องรักษาประคองไม่ให้เน่าเพราะว่าถ้าเราไม่รักษาบางทีมันจะเน่า
ใช่ค่ะ มันจะเน่าได้ใช่ไหมคะ
เน่าแล้วมีหนองแล้วก็ต้องควักตาทิ้ง
ใช่เพราะว่าตอนที่พี่เอามาวันเสาร์น่ะเขามีหนองค่ะแล้วพี่ก็เอายาของคุณหมอที่เหลืออยู่ตอนนั้นน่ะเมื่อไม่นานน่ะพี่ก็เอามารักษาเขาเบื้องต้นก่อน
อืม อืม ครับ ครับ เป็นขี้เลื่อนที่หูด้วยพี่นะเนี่ยจับดูขอบดูหู
ใช่ค่ะแข็งแข็ง
เป็นขี้เลื่อนนะ
น้องให้คุณหมอดูหน่อย
โอเคปากปกตินะปากปากชมพูดีอยู่
ค่ะ
ก็จริงหลักการรักษาตาพวกยายาหวัดเจ็บตาไม่ใช่ไม่เลือดคือยาเดียวกัน
อ๋อได้ใช่ไหมคะ
เม็ดม่วงนั้นนะพี่ยาเดียวกัน กินต่อได้พี่แล้วก็
ค่ะ
หยอดตาให้นะ
ได้ค่ะ
ยาหยอดตาให้ส่วนขี้เรื้อนนี้ยาฉีดก็ได้ เป็นยาฉีดที่รักษาขี้เรื้อนพวกอะไรที่ขี้เรื้อนยายาได้
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะประวัติวันก่อนผมให้ อืม อืม โอ้เลอะนิดนึงเป็นแต่ภาษาแมวนะ
แนวจรอ่ะเนาะแบบ
ในตอน
พี่นี่ได้มาแต่ละชุดแบบ ปลื้มใจ
อืมเอามารักษากันเยอะเอามา นะแต่เขาของดีมาก
โอ้ดูพุงนะ
ไม่รู้ถ่ายไปยากหรือยังนี่
พี่ถ่ายให้แล้วจ้ะ
ถ่ายแล้วนะอาจจะกินเยอะเนาะ กินเยอะไม่เธอกินเยอะไม่เธอกินเยอะไม่เธอแต่ก็เสียน้อย
ลูกกระจิ๋ว
เสียน้อย เสียน้อย
แต่สีก็สวย
โอเค อืมได้ได้ เดี๋ยวนะดูประวัติก่อน
กุ๊กกู
ยาหยอดตาพี่หยอดเป็นขวดฝาสีฟ้าหรือว่าฝาสีชมพูอ่อนอ๋อ
สีชมพู อ่อนค่ะที่ว่าเอา
รักษาแผลหลุมไหม
ใช่ใช่วันก่อนเด็กสองตัวค่ะมา
อ๋อโอเคดีแล้วแหละ ถูกแล้วดีที่สุดแล้วพี่อันนั้นพี่หยอดต่อได้เลย
แล้วไอ้น้ำยาไอ้มันมันใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs> หมด
ได้
ยานั้นมันใกล้จะหมดแล้วค่ะ
อ่าไอ้
แล้วก็ พี่จะถามว่ายาออฟซ่าสำหรับล้างตาของคนเนี่ยสามารถเช็ดตาแมวได้ไหม
ออกซ่าเหรอพี่มัน
ค่ะออฟซ่าที่เราคนใช้ล้างตาค่ะ
มันน่าจะเสบไม่แนะนำผมว่า
ไม่แนะนำใช่ไหมคะ ให้ใช้น้ำอุ่นดีกว่าเนาะ
น้ำอุ่นดีกว่าไม่ก็โลชั่นจะตามเดียวดีกว่า
โอเคค่ะ
อืม
น้องน้องไม่เอาลูกจะกัดแม่ทำไม
อืม โอเค ได้ครับก็งั้นพี่ป้อนยาเม็ดม่วงต่อได้เลยเนาะยาเม็ดม่วงแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมฉีดยาให้
โอเคค่ะแล้วก็เอายาตัวนั้นด้วยนะคะที่หยอดตาค่ะ
โอเคได้ ยาหยอดตาโอเคได้พี่ได้
แต่ส่วนมันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้รู้สึกจะซึมซึมอะค่ะไข่หวานเนี่ยเด็กๆที่ว่าตาบอดนั่นแหละที่ว่าคุณหมอรักษาวันก่อนนะคะ
อ๋อได้ไปดูให้พี่
นั่นแหละ ซึมซึม
ไปฉีดตัวนี้ก่อนด้วย
โอเคค่ะ
ตัวนี้ข้างก่อน
ค่ะ แม่ก็ให้คุณหมอรักษาน้องก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ